มาดูครับ
อาร์ตแปดริ้วเนี่ยต้องเข้าแข่งเอ
ถูกต้องครับ
ใช่
มาดูครับหมายเลข319ครับสุภชัยปาพรมราชครับอู่ช่างเล็กโคราชครับ
ครับผม
คันนี้เจ้าของรถนี่น่าจะเปิดเชียงกงอยู่โคราชนะ เจ้าของรถคันนี้น่าจะเปิดเชียงกงอยู่โคราช ทางฝั่งโคราชก็สนใจก็ไปเยี่ยมชมกัน นะครับ
ส่วนทางด้านแท็ก เดี๋ยวเข้าพร้อมกันไม่เป็นไร เดี๋ยวรออาร์ตเข้าก็เข้าพร้อมกันเลยคู่นี้ให้คันนี้วิ่งไปก่อนคันเดียว นะครับ
มาเดี๋ยวเรามาดูทีมงานช่างเล็กโคราชครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับในรันที่2รันแรกวิ่งไว้
อ๋อ
9.7 ครับ
เราต้องแบกไอ้นี่ไงเลยเข้าไม่ได้ให้รถสไลด์ใช่
อ๋อติดรถสไลด์
จะได้เคลียร์รถข้างในด้วยนะครับ มาดูกันครับ319
เล็กโคราชครับ
นี่ครับ
6.4ครับ
60 ฟุต 1.4 ถือว่าไม่ดีเลยครับ น่าจะ 96 97 เช่นเดิมครับ
น่าจะแปะ
9.6
96 ครับดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเดิมครับ
234 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ก็น่าจะลากรอบ ขึ้น
ใช่ หม้อน่ากลัวมากระยะนี้น่ากลัวมาก
ระยะเข้าท้องพอดีนะครับ เจ๊สองคนนี้ก็เป็นใคร อ๋อทีมงานล็อกต้า
กินอีกแล้วครับ เดินมาไม่เห็นจะถือเรื่องของกินครับ
ไม่กินก็ขี้เยี่ยว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากินอีกแล้วครับ
เหรอ กินอีกแล้วอ่ะ
แต่ทางเอเป็นอาร์ตครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนี้หน่อยครับ
ทีพีช็อปครับจากทีมงานโค้ชอู่ช่างขวัญครับ
อู่ช่างวัดครับ
จตุรวิทย์ครูเจริญกิจครับ
ครับผม
ดูจากบีไปก่อนแล้วกัน
PP ช็อปจันทบุรีพลังผลไม้บายโอ๊ตอูช่างวันครับ
ขอดูช่างขวัญครับ
คันนี้ต้องลงท้ายด้วยผลิตภัณฑ์ KAS ครับ
เคนี่เป็นผลิตภัณฑ์ เติมได้ม้ารถ
ได้
รถแข่ง
อ้าว
โอ้ยดีนะครับตบมือ
เรียบร้อยครับ สวัสดีครับรถมีปัญหาครับ
ให้ทีนะโอ๊ต
มาดูคันต่อไปครับหมายเลข308ครับ308เป็นณัฐวัฒน์พิจิตรเนตรครับ
ถูกช่างวัดชลบุรี
เป็น ทางวัดชลบุรีอาร์ต8 ริ้วโรงกลึงสีโกษาครับ
ได้ นี่ครับใครอยากรู้ว่าอาร์ตแปดริ้วใครครับเนี่ยนะใส่เกงขาสั้นเสื้อสีดำนะ
กางเกงขาสั้นตัวละกี่ร้อยวะ
ฮะ
ตัวละกี่ร้อย
ไม่รู้มัน
คร่าวๆไม่น่าจะประมาณ30,000นะตัวนั้นนะ
ใช่เหรอ
จริง
โอเค
วันนั้นกูถามไอ้ยูใส่ขาสั้นมาตรงนี้เลยถามยูตัวอะไรวะตัวเนี้ยแล้วมีสีแต้มประเด็นเลยหน่อย
50,000
5ครับ
กูหาย
เป็ด
กูใส่เกงขายาวดีกว่า
กางเกงดูเนี่ยปะผูผูปีดูเนี่ย 4-5 หมื่น
มันเป็นพวกวินเทจนะครับ
เดี๋ยวเขาตกมาหลอกยืนบังกล้องเขา
ผมเนี่ยตกตากล้อง
เฮ้ยใจเย็นเนี่ยมึงโหดไปแล้ว
ดูครับ
เอาละครับมาดูครับ ช่างวัดชลบุรีอาร์ต8 ริ้วลงกึ่งสีโบราณครับ เอา ดูดิ
วัดชลบุรีครับตกขาวครับ
ใจสวย
ทำได้ครับ น่าจะ 91 ไหม
ประคองได้ครับ
ต้องเห็นครับเวลาคงที่แล้วครับ 9.1
9.1 ครับ กดโค้ง 1.3 ครับ
อะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้
ครับ ได้พักมารอบแน่ๆครับ
242 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับ
มาดูครับสดครับ เอาละครับมาดูครับไม่แกะกล่องเลยนะ
ใช่
คันนี้ถือว่าล่าสุดแล้วนะ
สดๆจากเตาเลย
ล่าสุดเลยคันนี้ล่าสุด
อุ้ย
อาการเหมือนคลัตช์ลื่นอ่ะ
ไม่
หรือมันปล่อยไม่หมดวะ
มันเหมือนจะอม ลมพันเลยที่ผาย
ฮะ ใช่เหรอ
นั่นไงล่มมันหกเลยนะล่มมันล้มเลย
เฮ้ยหุบเลยก็ได้มั้ง หุบลบเลยก็ได้
คงไม่ร้อนแล้วล่ะ นะ
นอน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 
นอน มึงก็นอน เอ๊เหมือนทีมเอกชาติจะโมโหอะไรหรือเปล่า
เวลาไม่ได้เป้าครับ เวลาไม่ได้เป้าลมเสียครับ เอาละครับมาดูกันนี้ครับหมายเลข3 2 3 2 1
312ครับวิโรจน์ 321ขอไป
ครับ
321วิโรจน์ครับ
โลตลาดไทยครับ
วิโรจน์เนียมทรัพย์
ครับผมเนียมครับ จากทีมงานโลดอะไหล่ซิ่งนะครับ
มาเห็นไหม
น้อย
คาร์ดลื่นครับผม อาการบ่งบอกอยู่แล้วครับว่าคาร์ดลื่นเพราะเหตุตั้งแต่ฉากทีแรกแล้วครับ
กดฟู 1.5 ครับ
9.953
คาร์ดลื่นครับเพราะว่า
9.9 ครับ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อาการมันรถมันไม่โดดตั้งแต่ชาร์จตอนเช็ด
สวัสดีครับ
ใช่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 
หน้ากากแล้ว
แหมเสียงรถคันนี้ ค่อนข้างจะกังวานดีครับ
เน้นย้ำนะครับในรุ่นนี้แจกรวม
ครับ
76,000 ครับ
76,000ที่หนึ่งเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ยังไงให้เหรอ
4 8 96,000เว้ย
90,000
96,000
ที่หนึ่งรับไปเลยครับ 48,000 บาทนะครับ ที่สองครับ 28,000 ครับที่สามครับ 20,000 ครับ รับไปเลยครับแจกแข่งจบแจกเลยครับ
แจกรวม 96,000 รุ่นนี้
แต่ถ้าไม่ผ่าน qualify ครับสมัครใหม่ได้เลยนะครับ
เมื่อไหร่
มาวันนี้เลย
ไม่ได้ครับ
เบอร์เดียว2,000
ไม่มีไม่
ฮะ
ให้
ไม่
ไม่ให้ไม่ให้
แล้วก็เดี๋ยวเงินรางวัลเดี๋ยวโอนให้
เดี๋ยวเรามาลุ้นอ่ะเอกชาติพร้อมครับ
ดีแล้วดีแล้ว
เปิด1.3ครับ
เฮ้ยดีว่ะดีกว่าเก่า
เอกชาติครับมือเปิดครับ
น่าจะ 90
90 บาท
เนี่ย
90.25 ครับ
9.0
ก็ยังขึ้นมาเป็นอันดับ2หรือ3นั่นแหละ
ประมาณนี้วนเวียนอยู่ประมาณนี้
245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับ
เพราะว่าน่าจะอยู่ที่2ครับเพราะว่า
สุดยอดครับ
เราลองนั่งรวมคร่าวๆนะ
ครับ
รถเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ดูเบอร์ทั้งหมดประมาณ
เกือบ 30 คัน
29 เบอร์ มองดูคร่าวๆนะ
มือเปิด
29 เบอร์
29 เบอร์
ตีกลมๆอ่ะ
ครับ
คันละ2 ล้าน
โอ้โห
เป็นเงินเท่าไหร่วะเนี่ย
2 คันละ2 ล้านนะครับ10 คันก็10 คันก็4 ล้านไอ้10 คันก็เท่าไหร่อ่ะ20 ล้าน
4 คัน20 ล้าน
ใช่
อีก9 คัน
10 คัน20 ล้าน
10 คัน20 ล้าน
40 ล้านใส่ 9 คันเท่าไหร่
20 คัน 40 ล้าน ตีว่า50 ล้าน
ใช่ครับนี่เราพร้อมแล้วเนี่ย คิดเอา
50 ล้าน
มือเปิดครับ
ไปได้มีเป๋นิดหน่อย แต่ก็ตรงอยู่
ดูเวลาเป็นไง
น่าจะ 91
91 91 ไป91 บาท 92 ครับ
91 92 ไม่ดีครับ
โอ 1.3ครับ 9.2 ครับ
92 ครับ
เป็นเมย์
มาครับคันต่อไปครับจะเป็นโอ้
219 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความเร็วท้ายมาสวัสดีครับ2
ขึ้นเบอร์ขึ้นไป
ยางเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาละครับมาดูวันนี้ครับหมายเลข311ครับอำนาจโลหิตเสถียรครับ2ยางเปอร์เซ็นต์จูนปลายฝาครับ อันนี้เป็นน้องอินเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับคันนี้ครับ โอ้6 ฟุต 1.421 ครับ
6 ฟุต 1.4ครับ2 งานเปอร์เซ็นต์ครับ
และดูเวลาครับ
9.4ครับ
9426 ครับ
241 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับ